ไม่ได้กินร้านนี้ประมาณสิบปีได้อ้วนเย็นตาโฟ
ปกติมันใหญ่ขนาดนี้ป่ะปลาหมึกกรอบอะ อือ
เอาจริงทุกคนเห็นน้ำตาปะอกหัก
ตอนนี้หลังกล้องพี่ผมไม่ค่อยมีใครพูดเลยนะ
แล้วก็กินกันอยู่ไง
เพราะเขากินกันอยู่หมดเลยทุกคนออกบอกจริง
อิ่มแล้วกลับบ้านด้วย
ปิดคลิปก่อน
ไม่เป็นหรอก ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนโชคชัยสี่นะครับแล้วผมจะพาทุกคนไปดูว่าเลวานร้านโปรดที่โชคชัยสี่ของผมมีอะไรบ้างตอนนี้เรามาสองร้านนะเป็นร้านที่มันกินแป๊บเดียวสองร้านแต่ว่าอร่อยจริงแล้วก็ผมชอบจริงๆกินโคตรบ่อยเลยโดยเฉพาะร้านที่สองเนี่ยครับกินบ่อยมากซื้อบ่อยมากแล้วก็เอากลับไปแช่ตู้เย็นกินที่บ้านเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมีร้านอะไรบ้างที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเลวานร้านโปรดไป ไม่ได้กินร้านนี้ประมาณ สิบปีได้
อันนี้จริงปะเนี่ยไม่ได้กลับมากินเลยเหรอพี่ผมไปรู้จักร้านนี้ได้ยังไง
ตั้งแต่สมัยอยู่ยกเตาหมูกระทะแล้วยกเตาเสร็จก็จะมากินร้านนี้หรือว่าแบบตอนเย็นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อ
แล้วพอตั้งแต่พี่โอ่งเลิกทำหมูกระทะได้กลับมากินบ้างอีกปะ ไม่ได้กินเลยเหรอ
มันย้ายไปอยู่ที่ที่ไกลจากโชคชัยสี่มากอะ
แต่ก็ยังเป็นเลวานร้านโปรดอยู่จนถึงทุกวันนี้
อร่อยเหมือนเดิมร้านเขาจะมีทั้งเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็มีก๋วยจั๊บ
เอ้ยแต่หนูเห็นนะ
น้ำข้น
signature ร้านเขาอะกุ้งทอดปะ
ใช่เนี่ยอ่าถ้าพี่โอ่งมากินคนเดียวก็ได้เส้นใหญ่โฟต้มยำเกาเหลาโฟต้มยำปลาหมึกกรอบลวกจานหนึ่งแล้วก็กุ้งกรอบ
อ่า
อ่ะ
อืม
มัน ถูกใจพี่โอ่งไม่ปรุงเลยเห็นปะ
จริง
อืมอร่อย
ไม่แพงด้วยแต่ร้านเนี้ยต้องบอกคนดูก่อนถ้าคนดูตามมากินนะเขาไม่รับเงินโอนนะเขารับเงินสด
จริงเหรอ
ใช่
ชิบหายไม่มีตังค์ก๋วยเตี๋ยวที่ชอบลองจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยก็คือเย็นตาโฟ
ร้านอื่นเคยกินไหมหรือว่าชอบร้านนี้
เคยกินพี่โอ่งชอบร้านนี้แต่ว่ามันมีอยู่ใกล้ๆตรงวังหินก็ชอบไปกินร้านนั้นเหมือนกัน
แต่ร้านนั้นมีหลายอย่างให้เลือก
ใช่เอาจริงปะเส้นโชคชัยสี่เนี่ย สมัยก่อนที่ชอบมากินเพราะอะไรปะมานั่งรอเคฟร้านป้าร้านป้าเฉยอ่ะ
อ่า
เออมารอสั่งเคฟแล้วก็นั่งมานั่งกินนี่
แต่เดี๋ยวนี้เสร็จจากร้านนี้แล้วจะพาไปร้านเคฟที่พี่โอ่งชอบกินมากที่สุดเหมือนกัน
ใช่อีกหนึ่งร้านตั้งแต่แบบร้านป้าพอป้าจะเขาจะเปิดมีช่วงหนึ่งป้าเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เลยไปเจอร้านตรงกองปราบอ่ะเดี๋ยวจะพาไปจริงๆวันนี้มันก็เป็นเลวานร้านโปรดแบบเย็นตาโฟกับเคฟจุฑาภรณ์
เครปนมสดจุฑาภรณ์
อืม
แล้วพี่โอ่งอ่ะซื้อทุกครั้งครั้งละสิบแผ่นอันนี้เรื่องจริงปะ
อืม อืม โอ้สมัยก่อนผมกินทีละกี่ชามรู้ป่ะเกาเหลาสองเส้นใหญ่สอง
แล้วกินคนเดียวเหรอ
คนเดียว
อือ กินอะไรก็ดูน่าอร่อยไปหมดเลยอะ
หลายๆคนน่าจะรู้จักร้านนี้อยู่แล้ว
หมดแล้วอะ
เหมือนรีบดำเนินรายการกันนะ
พออร่อยแล้วไม่พูดอะ
พอมากินของอร่อยแล้วมันไม่อยากพูดอ่ะ
ร้านนี้ไม่ได้มีแต่เย็นตาโฟมีกล้วยจงกล้วยจับน้ำปงน้ำปั่นมีหมด
อืม อร่อยจริง อ้วนเย็นตาโฟเดี๋ยวเราจะขึ้นพิกัดให้ว่าร้านเขาอยู่ช่วงไหนอ่ะจำไปง่ายคือทุกคนเห็นแยกรวมโชคปะ
อ่ะฮะตลาดรวมโชค
นั่นแหละตลาดรวมโชคสามแยกถ้าออกมาจากรวมโชคเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมันนิดนึงแล้วร้านเขาอยู่แบบเยื้องๆเนี่ย
อู้พี่โอง ปกติมันใหญ่ขนาดนี้ป่ะปลาหมึกกรอบอะ อือ
ปลาหมึกดิ้น
แล้ววันนี้สั่งมาแค่อย่างละถ้วยเองพอเหรอเลวานร้านโปรดทั้งที
เรากินเยอะกว่านั้นอยู่แล้วแต่ว่าเอาจริงปะกินแป้งแต่ก่อนถ่ายแล้วไง จริงๆชอบกินเลือดมากนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นเลือดหมู อร่อยว่ะ
ไหนพี่โอ่ง
หืม
คุยกับคนดูหน่อยเล่าให้คนดูฟังหน่อยว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้พี่โอ่งเป็นไงบ้างสบายดีปะ
ปกติ
มีแผนที่เราจะขยับขยายและการอะไรของเราเพิ่มไหม
ไม่มีแล้วช่วงที่ผ่านมาแบบสองสามเดือนอะคิดมาโดยตลอดแล้วว่าจะเลิกทำ YouTube ยิ่งแบบว่าคลิปไหนที่มันโดนปิดกั้นแล้วโดนไปแบบมันมีอะไรที่ผิดพลาดสักอย่างของ YouTube อะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าท้ออะ เอาจริงทุกคนเห็นน้ำตาปะ
น้ำตาความเผ็ด
อกหัก อกหักยังไงก็ไม่รู้ กุ้งกรอบ
อือหือ ที่เด็ดปะ
อ่ะอยากกินอ่ะยกให้อ่ะไอ้บ๊วยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ไป
อืม
กินเอาภาพ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เอ้า
อ้าวพี่เอ้ย
จะเล่นมุก
อือหือ
อร่อยปะ อ่ะตั้งแต่มึงไปถ่ายเลวานร้านโปรดกูมีร้านไหนไม่อร่อยปะ
ไม่มี อร่อยครับกรอบมาก
ผักบุ้งที่เขาใช้อ่ะเขาเอาแค่ช่วงที่มันอ่อนๆอ่ะช่วงที่แก่เขาก็ไม่ได้เอามาใส่มันก็อร่อย
ตอนนี้หลังกล้องพี่ผมไม่ค่อยมีใครพูดเลยนะ
แล้วก็กินกันอยู่ไง
เพราะเขากินกันอยู่หมดเลยทุกคน
อร่อยจริง โห เคี้ยวไปโดนกากหมูอะ
เคี้ยวไปโดนเลยนะ
กากหมู
กระเทียมเจียว
นั่นแหละกระเทียมเดียวมันกากหมูร้านอ้วนเย็นตาโฟใช่ป่ะเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสองนะครับแล้วก็ปิดห้าทุ่ม
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
อืม
แล้วถ้าคนดูมามีวันหยุด
เฮ้ยหมดเลย มีความสุขจริงปะเนี่ยอร่อยจริงปะอยากรู้ ซื้อกลับบ้านปะ
เราจะไปซื้ออีกร้านหนึ่งกลับบ้าน เชิญต่อ เคยมาลองชิมเหรอชามนึงอะชามต้มยำผมแนะนำคุณคุณต้องกินต้มยำเว้ยเส้นใหญ่โฟต้มยำเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาถ่ายคุณจะได้รู้ว่าเออเลวานฯร้านโปรดอะมันอร่อยจริงๆ อืม ผมว่าอิ่มละเผ็ดด้วยแล้วก็เราจะรอให้ของถ้วยเคให้เคชิมเพราะว่าบ้านเคไม่ได้อยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ลองอยากให้เคได้ลองกินดูว่ามันอร่อยจริงๆไหมร้านโปรดผมอะ พอเราเคกินเสร็จแล้วเราจะไปร้านเครปมันแค่นั้นแหละไป แค่นั้นคุณเคคุณยัง
<laughs> ร้อนเมื่อกี้
เป็นไง
อืม เจ้มข้นเข้มข้นมาก
ไม่ต้องปรุงเลยนะ
ไม่ปรุงไม่ปรุง
จริงๆแบบต้มยำผมกินรสชาตินี้เลยนะ
จริงๆปกติเคไม่ค่อยปรุงอยู่แล้วแต่พอเนี้ย
อืม
เผ็ดเปรี้ยว เข้มข้น
พอดี
พอดีเปรี้ยวเผ็ดโดดอะคืออร่อย
ต้องเสริมกุ้งเผาด้วยพี่เค
มีมีอยู่ฮะ ผมเห็นคนสั่งเยอะสั่งเยอะมากเลยนะสั่งเพิ่มนะ
ใช่มันอร่อยนะ
มันเหมือนอะไรอ่ะลูกชิ้นที่มันโดนน้ำแล้วมันเคลือบๆอ่ะ
เออ
ลูกชิ้นอะไรในแบบ
ถ้าวันหนึ่งคุณอยากกินเย็นตาโฟต้มยำคุณจะกลับมากินร้านนี้ไหม บ้านคุณอยู่ตรงไหน
ผมสั่งสั่งได้ไหม
โอ้โหจะอร่อยไหมวะ
ถ้าสั่งจากนี่คือกลับบ้านห้าร้อยแล้ว
อ่าเผื่อคุณมาทำงานอยู่แถวนี้โชคชัยสี่บางหินลาดพร้าวอะไรเงี้ยอ่ะถ้าคุณผ่านคุณจะแวะไหม
ไปแล้ว
มันอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
แต่ร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสองเลยนะถึงแบบห้าทุ่ม
คนเยอะมากครับอร่อยอร่อย
เยอะจริงไปเดี๋ยวไปเจอกันร้านเคฟ ตอนนี้เราอยู่นั่งอยู่ข้างถนนเราอยู่ที่ร้านที่สองแล้วก็คือร้านเคฟนมสดจุฑาภรณ์
แล้วต้องรอนานด้วยเพราะพี่โอ่งสั่งสิบแผ่นนะ
เอาจริงถ้าร้านนี้ปกติถือว่ารอนานไหมก็ก็นานแต่ว่ามันนานเพราะอะไรเพราะเราสั่งสิบแผ่น
เพราะว่าเวลาเขาเอาออกมาเขาไม่ได้ใส่ถุงให้เราเลย
ใช่เขาต้องผึ่งให้มันกรอบก่อนผมมีร้านเคฟประจำก็คือร้านป้าป้าเฉอยอ่ะแต่ตอนนี้ป้าเฉอยแกย้ายไปอยู่ตรงไหนวะพลาซ่าลากูนปะ
ใช่อยู่ในพาซ่าลากูน
เออแล้วแล้วแกเปิดไม่รู้ว่าแกเปิดปิดเวลาไหนแต่อีกร้านนี้เป็นร้านที่ผมกินประจำแล้วก็กินแค่ไส้เดียวก็คือกล้วยช็อกโกแลตแล้วก็นูเทลล่า
โอ้โหสั่งไปสิบแผ่นนี่กินได้หลายวันเลยดิ
ของผมเวลาผมกินเคฟอะผมผมไม่ชอบซื้อแล้วกินเลยอะผมซื้อแล้วผมเอากลับไปเข้าที่บ้านได้ป่ะกลับไปเข้าตู้เย็นที่บ้านไปเข้าตู้เย็นที่บ้านก็คือแบบแช่ในช่อง freeze นะ freeze ให้มันแข็งอะแข็งเป็นแบบกล้วยแข็งแบบแข็งเลยนะแป้งมันจะกรอบเว้ยและคนบอกว่ามันกินได้เหรอมันมันแบบกรอบจริงเหรอเนี่ยผมทำผมกรอบนะ กรอบแล้วอร่อยมันเหมือนกินอะไรปะกล้วยช็อกนูเทลล่ามันกินเหมือนเหมือนกินไอติมเย็นๆหวานๆอ่ะ อร่อยแต่ว่า
แล้วสิบแผ่นคือกินได้นานใช่ไหมพี่
กูกินสองวันสิบแผ่นก็นึกออกอันนึกได้ว่ามีเคสอยู่ในเซก็เดินผ่านก็กินมีช่วงหนึ่งกินจนแบบน้ำหนักขึ้นเดือนหนึ่งประมาณแบบยี่สิบโล
จริงปะเนี่ย คนที่บ้านได้กินกับพี่โอ๋บ้างไหม
ไม่
กินคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
อันนี้เรื่องจริงเลยเหรอเนี่ย
เรื่องจริง
และอันแล้วพี่โอ๋เอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วมันอร่อยขึ้นปะ
อร่อยขึ้นพี่โอ่งไม่ชอบกินอะไรที่มันหวานแล้วมันร้อนใช่ปะถ้าเอาแบบเคฟเนี่ยไปแช่เย็นกินอร่อยตรงขอบขอบมันอ่ะมันกรอบเว้ยแต่กินไปเรื่อยๆมันจะเป็นแบบเหมือนเรากินไอติมที่มันเป็นแบบขนมปังอ่ะแต่ว่ามันก็จะมี feel กรอบกรอบยังไงก็กรอบเข้าช่อง freeze อ่ะ
แต่
ข้ามคืน
ปกติร้านอื่นถ้าสมมติว่าเราซื้อไปแล้วค่ะแบบอ่ะต่อให้ไม่ต้องแช่เย็นนะแต่กินดึกแล้วมันจะเหนียวใช่ปะร้านนี้ไม่กรอบตลอด
ใช่ร้านนี้ดีมันอยู่ที่แป้งเว้ย
จริง
ถ้าเราแบบตามรถเข็นหรือว่าตามรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะแป้งเขาจะบางๆแต่ร้านนี้แป้งเขาอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าเขามีกี่เตาหกเตาปะ
โอ้โหเตาเยอะมาก
หก
เขาติดเขาติดคิวพี่อะไร
เจ็ดเตา
อันเนี้ยเขารอพี่คนเดียวอะ
อย่าให้เขาคนอื่นเขารู้
อย่าให้คนอื่นเขารู้ว่าเราสั่งสิบแผ่นจริงๆอ่ะบ้านผมอยู่เมกะบางนาใช่ไหมอันนี้มาอยู่โชคชัยสี่อ่ะถ้ามันซื้อยี่สิบแผ่นไปได้ผมก็ซื้อนะเว้ยแต่ว่าช่องฟรีซของตู้เย็นอ่ะมันใส่ได้แค่สิบแผ่นก็เลยต้องซื้อเอาจริงนะตอนซื้อผมขับรถกลับบ้านอ่ะผมไม่กินเลยนะไม่กินเลยก็คือรอแช่เย็นแล้วก็เข้าไปถึงบ้านอ่ะแช่ฟรีซสักแบบสมมติว่ากลับถึงบ้านเที่ยงคืนอ่ะตีสามก็กินละหนึ่งแผ่น
และตีสามนั้นน่ะคือกินกี่แผ่น
เต็มที่ก็สองเล่นเกมไปด้วยดูหนังดูบอลอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นอร่อยจริงคนโชคชัยสี่เขาเขาน่าจะรู้อะแล้วร้านนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าโชคชัยสี่นี่เหมือนป่าขี้เลยเนี่ยซอยนี้ก็ทะลุออกนั่งดิวาสลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด
คือคนอยู่แถวเนี้ยสบายของกินเยอะ
โอ้สมัยก่อนก็ตอกรวมโชคอะรวมโชคก็คือมีแบบเคฟไม่ใช่เคฟดิขนมเบื้องอะ
ขนมเบื้องพึ่ง
เออพลานชัยอะตรงหน้าร้านพลานชัยอะอร่อยมากทุกคนใครบ้านอยู่บางหินโชคชัยสี่อ้วนกลางคืนอะของกินเพียบเลย
เมื่อก่อนหนูอยู่หนูเลยอ้วนตอนแรกหนูไม่ได้อ้วนแบบนี้นะ
ไม่เชื่อ แล้วตรงข้ามมีอะไร สิ่งสมี
ซุกี้กองปราบ
เจ๊งโจ๊กกองปราบ
โจ๊กกองปราบ
กินเยอะทนไม่ไหวร้านขายยาอีโนช่วยท่านได้และกินต่อ
ร้านที่เป็นซุกี้มีหมูกระทะนะมีซุกี้ซุกี้เนื้อซุกี้ทะเลอร่อยมากแล้วก็เขาจะมีแบบข้าวไก่อบข้าวหมูอบข้าวเนื้ออบอ่ะแล้วก็เป็นข้าวกะเพราไก่ผัดใส่แบบพริกเหลืองๆอ่ะโคตรอร่อยเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้หมดยังไม่แต่ว่าข้าวราดแกงเขาจะเป็นแบบข้าวราดแกงแล้วก็ตักแบบไข่ต้มราดฟองนึงด้วยอะไรเงี้ยอร่อย
ใช่ อร่อย อืม
โอ้
ไปเรามาจับเวลากันว่าเรารอเคฟกี่นาทีสิ
ได้
พี่
ปกติสี่สิบห้านาที
ให้พี่เคกลับไปก่อนเลยไหมล่ะ
แต่ว่านี่มันน่าจะนานเพราะว่าเราตอนเรามายังไม่มีคนมาช่วงไม่เจอคนพอดี
และข้างร้านเคฟมีร้านโกโก้นะร้านโปรดปะเนี่ย
ใช่เอาจริงๆอะร้านน้ำหวานอะมัน
โปรดทุกร้าน
เออโปรดทุกร้าน
อันไหนที่เป็นร้านน้ำหวานโปรดหมด
แต่ว่านี่เลิกกินน้ำหวานมาแบบห้าปีแล้วนะ
โอ้ยเลิกพูดเถอะ เลิกกินขนมเลิกกินน้ำหวานเนี่ย
เดี๋ยวเดือนหน้าพฤษภาเลยปะ
อ่ะ
กรมอุตุเขาบอกว่าให้เตรียมเสื้อหนาวไว้ด้วยนะ
ปีหน้าพฤศจิ พฤษภาปีหน้าค่ะ
เออหมายถึงว่าเราต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะ
มารอเคฟกันเถอะพี่โอ
เราเดินไปกินไปไหม
กินตรงนี้แหละ
อย่าเลย
เป็นไง
อร่อย ไปแช่เย็นมันกรอบนะเว้ย อืม
รู้ว่าไม่อยากกินให้หมดเพราะอยากเอาไปแช่ตู้เย็น อ่ะได้กินเคฟแล้วให้ปิดคลิปเลยก็ได้จะได้เอากลับไปแช่ตู้เย็นกินที่บ้าน
ไม่รีวิวให้คนดูฟังก่อนเหรอ
โอ้ยอร่อย
เขาพูดแต่คำว่าอร่อยลองอธิบาย
อร่อยยังไงพี่มันอร่อยยังไง
ความว่าอร่อย
กล้วยกล้วยมันเล่นบทในความอร่อยอย่างนี้ยังไงพี่
กล้วยนูเทลล่าช็อกโกแลตอ่ะ มันเข้ากันอย่างบอกไม่ถูกแล้วก็แป้งมันกรอบอ่ะ แป้งมันหอม
อ๋อบอกจริง อ่ะไม่เหมือนที่อื่นจริงๆหนูพูดเลย
แป้งอ่ะ ถ้าเขาทำไม่ดีเขาเขาใช้ไฟที่มันที่มันเร่งเกินไปอ่ะแป้งมันจะไม่กรอบเว้ยเพราะฉะนั้น มันมีเทคนิคของเขาอ่ะเขาทำอร่อย จริง นูเทลล่าช็อกโกแลตหรือว่ากล้วยอ่ะมันก็กล้วยหอมนูเทลล่าก็ยี่ห้อเดียวอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นที่มันทำให้แบบมันอร่อยคือแป้ง
มาวันนี้อิ่มยัง
อิ่มแล้วกลับบ้านดีกว่า
ปิดคลิปด้วย
ปิดคลิปก่อน
ไม่เป็นหรอก
ปิดคลิปก่อน
ปิดคลิปก่อน
เฮ้ยแก้มจามปูไอ้บวยเอาไปกินที่สยามหน่อย
เลวานร้านโปรดนะครับเทปหน้าผมจะพาทุกคนไปกินอะไรแล้วก็ร้านไหนที่น่าสนใจนะผมจะพาไปแต่ว่ามันต้องเป็นมันเป็นร้านโปรดผมจริงๆอ่ะไอ้นี่ร้านเครปนี่ก็ร้านโปรดผมนะ โหแต่ว่าอากาศร้อนอาทิตย์นี้เราพาทุกคนมากินเย็นตาโฟกับเครปนะจริงๆเอาเทปหน้าเราไปกันสามร้านปะล่ะ
โอ้โหสองล้านก็ท้องจะแตกแล้ว
ฝากด้วยนะครับเลวานร้านโปรดนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยเวลาคลิปมาจะได้รู้ส่วน อี พี หน้านะครับเลวานร้านโปรดผมจะพาไปกินอะไรนะครับทุกคนฝากติดตามไปด้วยเจอกันเทปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
เลยข้ามเลย
กำลังได้ซิป
เกินจะเท่เลย